ไม่เห็นฟันเลย
ตัวเล็กนะใส่แมสดีๆเอาแมสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สองแมสตลอดเวลานะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำอะไรลูกพรุ่งนี้ อยู่บ้านอยู่บ้านทำอะไร
อะไรครับ
อันตรายนะนะลูกนะ
ผ่านการทดสอบไปสักหน่อย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดพัดลมเอานะครับโอเคเนาะ วิชาอะไรครับ วิชาแล้วแล้วแล้วมีกี่คนเรามีกี่คน
หมาย หมาย
ห่างกันหนึ่งเมตรห่างกันหนึ่งเมตรห่างกันหนึ่งเมตร ไปเรียนอะไรมา ห่างกันห่างกันหนึ่งเมตรห่างกันหนึ่งเมตรห่างกันหนึ่งเมตรอยู่วันไหนนี่ อีกสามปี อีกสองปีอยู่ปไหน ชอบไหมลูก
เอาปตอบเอาเต็มปากอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาเด็กผมครับ
รักษาระยะห่าง
เดี๋ยวว่าได้ได้อยู่ตาได้อยู่ค่ะรับได้ไปว่า โอกาสดีที่ได้ฝึกประสบการณ์ชีวิต ไหนใครไปขายพวงมาลัยบ้างสาร
เยี่ยมนะครับยังโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอนุบาลศรีสะเกษอนุบาลวัดพระโตนะครับก็มีข้อที่จะเป็นข้อสังเกตให้กับพวกเรานะครับว่าสิ่งหนึ่งก็คือการที่เราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า จำเป็นจะต้องผู้บริหารและคุณครูนั้นจะต้องกำชับให้นักเรียนได้สวมแมสตลอดเวลานะครับเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะครับยกเว้นเวลารับประทานอาหารเวลาดื่มนมนะครับ